พวกผลไม้เขียวๆอย่างเงี้ย
พี่อะไรนะคิวบอกพอพอจะหนีกอบอไปบวช หนีไปบวชไม่ไหวหรอกทำใจไม่ได้รักฉันจัด เชื่อฉันสิ
อะไรหรอ
พี่พีทหนีหนูไปไม่ได้หรอก เซรั่มผม
นี่เหรอ
flash sale มาแล้วจ้าพี่พีท
เซรั่มผม flash sale จากสี่เก้าเก้านะครับวันนี้ flash sale เหลือสามสี่เก้านะใช้จริงๆอยู่ข้างบนตอนแรกว่าจะตัดผมให้ดูด้วยแต่ว่า ไม่ได้ทำละ ไม่เป็นไรไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับ นี่จะเอา ตัวนี้
ขี้อวดมาก
มาให้ทุกคนดู ดูไหม
Flash sale ขึ้นอยู่นะคะตอนนี้
ดูไหมดูไหม ใช้ flash sale ขึ้นอยู่นะครับตัวนี้ เอาไว้นี่เลย ดูไหมใครอยากดูเปล่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ ดูดูเห็นไหมมีแต่คนอยากดู
อะไรอ่ะ
น้อง เดี๋ยวเอา ให้ทุกคนดู เย่ บุ๋มขอขอซาวหน่อยค่ะ หนึ่งสองสาม
อะไรนะ
น้องทำปากเหมือนหนู
อุ๊ย คอลลาเจนเขาเขาลดเหลือสามร้อยเก้าสิบเลยเหรอ
เลย
ใช่
หู
จากพันสองเก้าสิบเหลือสามร้อยเก้าสิบ
ทุกคนคอลลาเจนเขาจากพันสองเก้าสิบเหลือสามร้อยเก้าสิบบาท
เท่าไหร่นะ อุ้ยโปรดีมากจริงๆตัวนี้นะครับตัวที่เราได้เป็นพรีเซนเตอร์คู่กันตัวล่าสุดแล้วมันอร่อยมากแล้วมันดีมากคอลลาเจนเขาเป็นคอลลาเจนคุณภาพดีดูดซึมได้ดีครับ
อุ้ย เซต้าคอลลาเจน อุ้ย
ไม่มีใครสนใจน้องเป่าปากเลยเขาบอกว่าน้องเป่า
ทุกคนอย่าลืมจ่ายตังค์นะคะ
ได้ดู
flash sale เดี๋ยวมันหมด น้องน่ารักเขาบอก
เป็ด เจ้าให้ตีหยัง พี่พีไปอุ้มเป็ดมาคนจะบอกว่าน่ารักไปเร็ว
ฮะ
พี่พีไปอุ้มเป็ดมาคนจะบอกว่าน่ารัก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาไปเก็บก่อน
ตัว ไฟเบอร์ นี่ค่ะ สายตา ซอนนี่ซอซอนนี่เหรอมันชื่อเหรอพี่พีมันชื่ออะไรอ่ะ พี่พีขา มันชื่ออะไรคะ
อะไรอ่ะ
ตัวเมื่อกี้อะ
ไม่รู้
เอ้า
พี่บูรพาผมแต่งตัวให้บูรพาพี่หน่อยสิ
พี่จะมามีบูรพาเหมือนหนูได้ยังไง
อะไรนะ
ทานตัวนี้ค่ะ โซลิดค่ะที่มันเป็นสองกล่องคู่กันนะคะ
หนู
สีแดงกับสีเขียวเมื่อกี้เนี่ย
เขาก็มีบูรพา
ไหน
ทุกคนจำบูรพาได้ไหมครับที่ไปอยู่ที่บ้านแน็กอะ
ไหนล่ะคะ เรานี่ลีลาเก่งมากไหน
ขอทราบหน่อย
เหนื่อย พี่พีหนู
คอลลาเจนได้สามร้อยแปดสิบเอ็ดเขาบอก
หนูจะมาเล่นตลอดเวลาหนูว่าไม่ใช่อ่ะ
คอลลาเจน
เรามี บูรพาเหมือนกันรอบรอบ
ไม่อยากเห็น จบ
ไม่ใช่
เหนื่อย
ผมอยากเห็นหน่อยบอกว่าบอกอยาก
เออ คือเหนื่อยละ
อยากเห็นผมอยากเห็นอยาก
ให้ flash sale อีกรอบนึงหนูไปแล้วหนูเหนื่อยละ
อยาก อยากเห็นนิดนึง
คอลลาเจน
บุ๋มอยากเห็นก่อน
ไม่
บุ๋ม
ไม่ no
พี่จุ๋มอยากเห็นบูรพาไหมครับ
ค่ะ อยากเห็นค่ะคุณพี่
โอ๊ยพี่อะไรเนี่ย
ในเมื่อ ในเมื่อบุ๋มอยากเห็นบูรพา
ทุกคนยังไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ
ขนาดนั้น เดี๋ยวพี่จะเอาบูรพาให้บุ๋มดู
<laughs> หมดแล้ว อุ้ย
บูรพายักษ์
น่าเกลียด
บุ๋มไม่
ที่ว่าจะทำดี มีแต่คนหัวเราะคุณบุ๋มอุ้ยอยากคุณบุ๋ม
บุ๋มทำไรข้าวของ
โอ๊ยพี่พีท จะเอายังไง หยุดดิ ไปเลย เป็นจัดการลูก แม่ไม่ทนแล้ว
ทุกคน ทุกคนว่า ทุกคนรีบซื้อเลยนะคะอันนี้มี flash sale หมดเลยนะวันนี้
อย่าเดี๋ยวมันเขาอย่า
มี flash sale ทุกตะกร้านะคะวันนี้นะ
เป็ดหางฟูเลยนะ หยุดดิ
คอลลาเจนก็
ตลกอะ
จะหยุดไม่หยุด
อร่อยนะคะทุกคน ไฟเบอร์นะคะพี่ทานตัวนี้อยู่นะคะก่อนนอนนะคะทุกคน
รักน้องอ่ะ
เป็ดกลัวเลยเขาบอก
เป็ดวิ่งหางฟูเลยทุกคน
ที่ปวดท้องอ่ะ
พี่จุ๋ม
ท้องโอ้โหแล้วกินคอลลาเจนเอ้ยกิน ไฟเบอร์ลงไป
เอาดีๆเถอะจริงๆเหมือนเด็กดื้ออะไรก็ไม่รู้เป็นอะไรของเขาก็ไม่รู้
เป็ดใช่ไหมใช่ผมก็ว่านะช่วงนี้มันดื้อ
พี่เป็ดยา ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวล่วง เดี๋ยวไปเตะของล่วงในนั้น เออ
บุ๋ม แต่งตัวให้บูรอันนี้ เหมือนบูรพาไหมครับ เนี่ยเป็นบูรพาตัวใหญ่เหมือนไหม
เป็ดหอมอะ
เดี๋ยวรอแต่งตัวเดี๋ยวรอแต่งตัว
เหมือนเลย
จุ่มจะเข้าข้างกันเกินไปละ
คุณบุ๋มไม่เหมือนได้ยังไงเหมือนบูรพาคุณบุ๋มทุกคนเห็นบูรพาคุณบุ๋มหรือยัง
อุอุ
เดี๋ยวไปเอาลงมาให้ดูอยู่ข้างบน
พี่ว่าตัวนี้ดูดีกว่าบูรพาอีกเนี่ย พี่เห็นบูรพาคุณบุ๋มพี่รับไม่ได้ ทุกคนเห็นเห็นบูรพาคุณบุ๋มหรือยัง พี่เห็นบูรพาแล้วพี่รับไม่ได้เลย มีแต่คนหัวเราะ พี่พีชขี้แกงหัวทุกคน flash sale ยังมีอยู่นะคะช่วยซื้อของเพื่อนบูรพาหน่อยค่ะ
บูรพา หัวหนูไม่ได้หนูต้องใส่ผมแล้วแหละเจอนี่ แกเจอฉันแน่ ฉันว่านะบูรพา
เดี๋ยวไปใส่ไปแล้ว
ผมบูรพาไม่ดีแล้วช่วงเนี้ยแกอยากเป็นเพื่อนกับบูรพาของฉันนะใช่ไหมแกลองเอา เอ แอล ยู ไปใช้ก่อน
คุณบุ๋มเดี๋ยวคุณพีทโมโหนะ ยายาเอามาใส่พี่แทน เดี๋ยวคุณพีทบ้ามันจะเรื่องของเขาน่ะ ยายา
คือจุ่มต้องเข้าข้างกันทุกอย่างเลยใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เขาแกล้งหนูแทบตายอะพี่พีทพี่พีทเขาแกล้งหนูแทบตาย
อันนี้มันจะเลอะไงเนี่ยมันจะซึมเนี่ยมันมันมันเลยนะ
กินเข้าไป แกกินน้ำปลาเข้าไป กินเข้าไป
อ่ะกดกดเนื้อมันให้ดู
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องขายเอาไป
บูม บูมทำอะไร
พี่แชมป์ถ้าหนูลบตะกร้าออกให้รู้ไว้ว่าเป็นเพราะเพื่อนพี่แชมป์
เขาบูรพา บูมทำอะไรอย่าทำอย่างนั้นน้องก็มีหัวใจ
อย่าว่าลูกสาวหนูนี่บูรพาหนู
เนี่ยบูรพาไง
ของเธอมันน่าเกลียดเกินจ้าของเธอมันชื่อเรื่องอะไรบึงการนู่น ของเธอมันบึงการเธออย่ามายุ่งกับนี่ของหนูน่ารักไหม
ไม่ ไม่แล้วเรานั่ง นั่ง น้องจะนั่งอยู่ตรงนี้ทุกไลฟ์นะครับทุกคนก็จะ
โอ๊ย
ดูทำอย่างนั้นได้ยังไงแล้ว
บูรพาคุณบุ๋มนาน หนูไม่ได้
บูรพาไอ้ไง พี่พีท นี่
น่าเกลียด
คือน้องน่าเกลียดตรงไหนลาบูบูก็แพ้น้องทำไมอ่ะ คือถ้ามีตะกร้าบูรพาตอนนี้คือฮอตอ่ะ
ใช่บอกนี่บูรพา
นี่มันชื่อบึงการพี่พีท
เดี๋ยวต้องตัดชื่อมันออกก่อน
เอาหมอบึงการนะ
น้องน้องชื่อบูรพา น่ารักมากหาที่ไหนไม่ได้เลยนะตัวเนี้ยจริงๆครับ บูรพาแต่งตัวให้น้องหน่อยสิ
มีแต่คน
ขอตะกร้าบูรพาด่วนเอาบ้าฉันดึงให้
จริงไหมเนี่ยมีเหรอ
มีแต่คนตลก
มีหนูเห็นอยู่แวบๆหนูทำ flash sale ให้อีกรอบนึงนะคะก็เขาบอกว่าพี่พีพี่จุ๋มส
มีแต่คนบอกว่าบูรพา
สวัสดีกันแดดให้ดูหน่อย
บูรพากบน่าเกลียดจริงๆ
สวัสดีกันแดดไม่
ไม่เอา หนูบูรพาเขามีซิกแพคอ่ะ
อุบาท
ดูดิ เท่มากเลยอ่ะ
อ่านะคะ กันแดดนะคะ ผิวสองสีนะคะ นี่เห็นไหมเกลี่ยง่ายเห็นไหมซึมแล้วซึมแล้ว ต่างกันไหมเห็นไหม ใครจะเอานะ flash sale
เดี๋ยวฉันดูตะกร้าร้านบูรพาที่ฉันซื้อให้
flash sale ยังมีนะคะ ทุกคนเห็นไหมต่างกันเยอะเลย พี่เกลี่ยไม่ถึงไม่ถึงวินาที ดู ผิวดีอย่างนี้ต้องทานคอลลาเจนนะคะ เห็นไหม
ไม่ หูเดี๋ยวจะชื่อ
มันซึมไวเห็นปะ
ตลกไอ้สองตัวนี้มันตลกมากอ่ะบูรพาใจตลกอ่ะ
อันนี้ อ๋อเออ โอ้ย
ดูของบุ๋มน่าเกลียดมากจริงๆ
ใช่ไหมของคุณบุ๋ม
เขาบอกว่าตัวของหนูหน้าเหมือนหนูไม่พอใจแล้ว ตลกอ่ะทำอะไร
หาบูรพาอยู่อยู่ตะกร้าไหนวะ พี่จะมาทำแบบนี้
พี่ยังไม่ทำอะไรเลย
โอ้ย
เอ้า
บูรพาอยู่นี่นะคุณบุ๋ม
บูรพาผมยาวเห็นไหมเพราะใช้เซรั่มใส่ผม ไอ โอ ยู ครับ
มันใช้ปลอมๆทั้งนั้นแหละ
ผมยาวใช่ไหม ปากมันกว้างมากเลยนะแล้วมันมีลิ้นด้วยรายละเอียดมันดีมาก
นี่ฉันเจอแล้วบูรพา
คืนนี้พี่หลุมเหลือแน่เขาบอก
นี่นี่อะ
เหมือนกันเขาบอก
บูรพาจิ๋วฉันซื้อร้านนี้
น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ขึ้นปะ ใครอยากได้เหมือนฉันแต่ไม่มีชุดนะ ขึ้นปะ เอาบอกขึ้นเด้อ
เขายังไม่เปิดค่ะอันนี้หรือเปล่า
เปิดแล้ว เกะกะมากโอ้ยอย่ามาพาลูกฉันหล่นสิ
บูมอะอะไร
พี่จุ๋มทำให้ดูยัง
ทำให้ดูแล้ว
นี่ไงบูรพานี่ มันมันไม่ใช่บูรพา
กันแดด
นี่ร้านเดียวกับที่ฉันซื้อ
ฮอตแล้วจ้าตอนนี้
แต่ว่าไม่มีขนตากับปัดแก้มนะ
ขี้เหร่มาก
แกเวลาที่เราเศร้าอ่ะเรามองหน้ามันอ่ะเราจะรู้สึกว่ามีคนที่ทุกข์กว่าเราเยอะ
โมโหหนักกว่าเขา เอาจริงว่าดูดิเห็น
ตลกอ่ะ
จริงเดี๋ยวต่อต่อเตอเอออย่าเข้ามาได้ไหมมันหน้าตามันน่าเกลียดมันน่ากลัวนะน่ะ
ไม่ทุกคนบอกว่าบูรพาตัวที่มันถือน่ากลัวมากตัวเขาอ่ะ
ไม่
นี่ก็บูรพานะครับ
อย่ามันมาแตะเนื้อต้องตัวดู มันทำให้หนูอารมณ์ขึ้น
ดูน่ารักจังตลกอ่ะ
พี่จุ๋มใส่ชุดให้น้องหน่อย เดี๋ยวหนูว่าจะเอาชุด
เดี๋ยวเขาไปเอา
ชาแนลให้น้องใส่หน่อยน้องเป็นคนน่ารัก ติดขนตาใช่แล้วหนูปัดแก้มให้น้องด้วย ตอนพูดว่าแกว่าน้องไม่ได้นะฉันอยากให้ฉันเห็นว่าแกหิ้วน้องห้อยน้องนะ มันน่ารักเชื่อฉันมันน่ารัก หน้าตาเขามี character
คิวอยู่ไหนแล้วคิวมาตัดสินให้หน่อยสิ
คิวคิวชอบบูรพาเหมือนกันเหรอครับ
คิวชอบมูรพาเหรอคะ คิว
คิวมันไม่เข้าใจหรอก
คิ้วบาดแล้วคิวจะบอกว่า ใช่ไหมคำที่คิวจะพูด
จุ๋มบูลลี่เขาไม่เราไม่มีการบูลลี่กันแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ <laughs> เธอ ไปก่อนอันนี้ เก้าสิบห้าบาทแล้วก็เซตนี้ เซตนี้ปะกันแดดเหลือแค่เท่าไหร่นะ